ถึงแล้วค่ะวัดรินโนจิเย้ <laughs> สวยมากเลยอะแต่ว่ามาถึงแล้วแดดก็คือเริ่ม drop ลงมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูชมบรรยากาศวัดข้างในกันเอ่อมีที่ให้ถ่ายรูปรอบๆวัด มีสวน แล้วก็มีเอ่อต้นไม้ข้างหน้าเดี๋ยวไปดูกันค่ะเพื่อนๆดูต้นไม้ต้นนี้ดิดูมันมีอะไรช่วยค้ำเต็มไปหมดเลยอะ cherry tree เหรอ อันนี้คือต้น cherry tree นะคะ มี more than มากกว่า สี่ร้อย ปีแล้ว ก็คือตั้งแต่ปีหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะที่ ชื่อดังเหมือนกันนะคะที่นิโกะซึ่งอยู่ติดกับวัดแรกเลย ชื่อว่าวัดโทโชกุนะคะ เป็นวัดที่แบบมีลิงปิดตา ปิดหูปิดปิดปากอ่าวัดเนี้ยจะมีความเด่นก็คือจะเป็นสีทอง แต่วัดแรกที่เราไปเมื่อกี้คือจะเป็นสีแดง ซึ่งจะอยู่ติดกันเลยนะคะ คือเดินสามารถเดิน เข้ามาข้างๆกันได้เลยนะคะ ทางเข้าก็จะอลังการใหญ่มากแบบนี้ ตรงนี้ก็คือพาโกด้า โอ้ยสวยงามมาก ไม่ธรรมดาค่ะ นี่มี ทางนู้นไปห้องน้ำ แต่เราก็คือ มาพร้อมกับทัวร์ ความหมายของเขานะคะ ก็คือเหมือนแบบว่า ปิดหูก็คือไม่ฟังสิ่งไม่ดี ปิดปากก็คือไม่พูดสิ่งไม่ดี ปิดตาก็คือไม่เห็นสิ่งไม่ดี อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นความหมายที่ ก็พอเดาได้อยู่นะ อ่ะ ดู เรามาพร้อมทัวร์เราไปดีกว่าไปค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทัวร์วัดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเมืองไอซุกันต่อก็ขับจากที่จากขับจากเมืองนิโกะไปไอซุก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงได้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือฟ้ากำลังมืดครึ้มแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางไปกันแล้วเดี๋ยวไปถึงที่นู่นเนี่ยเราก็จะไปเช็คอินที่พักหรือไม่เราอาจจะหา เมนูปิ้งย่างกินก่อนนะคะ ดูก่อนว่า ความหิวเราอดทนได้ไหมหรืออะไรยังไงอ่าโอเค ตอนนี้พี่เกียร์พี่ทีมรออยู่ที่รถเรียบร้อยแล้ว ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่เลยนะ ถึงที่พักใหม่แล้วค่ะ นี่นะคะ เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วขึ้นชื่อโรงแรมไว้ให้ตรงนี้ละกัน นี่ก็คือที่พักใหม่ของเรา เขาเริ่มจัดคริสต์มาสแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นเอาของไปเก็บบนห้องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปหาอะไรกินคือที่พักโอเคเลยนะ แต่ว่าบนห้องยังไม่รู้เดี๋ยว พาเพื่อนๆไปดูกันที่พักที่นี่ที่หยกจองมาได้ก็คือคืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ราคาโอเคเลย แต่ห้องจะเล็กกว่าเมื่อวานนิดนึง แต่เราพักแค่คืนเดียวนะ ไม่ต้อง เอ่อหรูหรามากนะคะ กลางๆ อ่า แต่ว่า สะอาดคงคอนเซ็ปต์เดิมของเรานะคะ เพื่อ save งบเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่น ห้องของเรา เล็กน่ารักมีที่ แขวนเสื้อโค้ทนะคะ ห้องก็จะขนาดประมาณนี้ พอดีตัวมาก อ่ะ เห็นไหม พอดีทุกอย่างไปหมด ความญี่ปุ่นมีเครื่อง ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็น่ารัก โอเค คืนละพันแปด สมเหตุสมผลอยู่นะเพื่อนๆ ได้อยู่จ้า อ่ะ ที่พักคืนที่สองของเราค่ะ <laughs> ได้เดินเที่ยวญี่ปุ่นแล้วจ้า feel แบบว่าเดินเที่ยวญี่ปุ่นไม่ได้ เดินเลยตั้งแต่มาวันนี้วันที่สองเพิ่งได้เดินนะคะ ก็เราจอดรถไว้ที่ ที่ hotel แล้วเราก็เดินไปร้านอาหารประมาณห้านาทีถึง แล้วก็ <laughs> อากาศตอนนี้ก็คือเลขตัวเดียวโอ้ หนาว ก็อยู่ต่างจังหวัดมันก็จะแบบประมาณนี้มันจะไม่ได้คึกคืนเหมือนอยู่ในเมืองเท่าไหร่นะคะ ลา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  เอ้ยอันนี้มันมันเพลงเกาหลีป่ะ <laughs> ถึงแล้วค่ะ ร้าน หัวละเท่าไหร่นะ สองพันเจ็ดร้อย หัวละสามพันเยนเหรอ
อืม
ร้านปิ้งย่างของเรานะคะวันนี้ นารุบิไทโซ อุ้ยน่ากินอ่ะ อืม
と、お飲み物、ドリンクですね、ドリンク。
Drink.
นี่ค่ะ
มันเป็นรีวิวเนื้อที่นะ
อุ้ยทุกอย่างมันอร่อยมากเพื่อนๆมันอร่อยทุกอย่างเลย เพื่อนๆอร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะฉันกินไปแล้วเมื่อกี้คือฉันหิวมากๆเลยฉันขอโทษนะที่ฉันไม่ถ่ายเธอดูตอนกินอ่ะเพราะฉันหิวมากๆฉันมาถึงฉันก็ซวบซวบซวบเลย เธอดู น่ากินมากมายแล้วก็ที่นี่มีโค้กแบบว่ารสชาติแปลกๆนะโค้กรสเมลอน นี่คือน้ำอะไรพี่
ข้าวพิษและตก
อันนี้คาพิดแลคโตมีแลคโตบาซิลัสหรือเปล่าทำไมไม่มีหลอดอ่ะ
ไม่มี ที่นี่ไม่มี
อืม อร่อยอันนี้สดชื่นอ่ะ นี่กดได้หมดเลยนะ ถ้าอยากกด ไม่เสียตังค์นะใช่ปะ
อ่าหอมไหม
ก็มีพวกกาแฟ โกโก้ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวฉันทำไอติมให้ดู My God เกือบสวย ถ้ามีกี่แหลมขึ้นได้คือสวยเลยนะ คอนเซ็ปต์มาก มีให้เลือกกี่อัน วันนี้ค่ะเพื่อนๆตัดภาพตั้งแต่ตอนกินเลยก็คือหายวาร์ปไปเลยนะคะเข้าวันที่สามค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปหาข้าวกินอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ก็คือกินเก่งเหลือเกินนะคะคือวันนี้ก็เป็นวันที่สามนะอย่างที่เพื่อนๆรู้กันเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดี๋ยวจะไป ออนเซ็นแล้วก็จะเปลี่ยนที่พักจะบอกว่าที่พัก เลิศมากคือวันนี้จะอยู่ในที่พักเยอะเพราะว่าเราวันนี้เราเลือกที่พักที่แบบดีเราจะไปพักผ่อนไปใช้ชีวิตไปชิลๆอยู่ในที่พักออนซงออนเซ็นแต่ก่อนที่เราจะไปนะคะเราต้องไปกินข้าวก่อนค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องวันนี้นะคะก็ เริ่มต้นวันด้วยราเมง เพ <laughs> ราะว่าเมื่อวานก็คือเนื้อจุกๆแล้วนะคะวันนี้ขอราเมงแล้วกันอ่ะดูชุดวันนี้ค่ะ คิโมโนะปะ เออ ชุดนี้นะคะเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆอ่ะแต่ไม่รู้จะกันหนาวได้มากน้อยแค่ไหนนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอยากได้แบบเป็นคอเต่าสีขาว เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีหรือเปล่า โอเคไปดีกว่าค่ะ ไม่ให้เสียเวลา เหมือนกันไหมอะ กับข้าวมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ ของเราสั่งเป็น spicy นะคะกันตาย เพราะว่าเราชอบกิน spicy และนี่ก็คือเกี๊ยวซ่า มาชิมก่อน เอาเลยค่ะทุกคนซัดเลย มันเป็น spicy แบบ เผ็ดน้อย <laughs> อะไรเกี่ยวค่ะ ชื่อร้านว่าไคลากูเอ็นนะคะ ก็มากินได้ตอนเช้าเปิดอยู่ก่อนเที่ยงอะไรอีกก็มาทานได้นะคะ ก็สี่ชามสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเยน นะ ราคาถือว่าโอเค น่ารัก ก็คือที่สำคัญจะให้เยอะมาก คืออิ่มแบบแน่นน่ะเพื่อนๆ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โทโนะเฮซึรินะคะ ถูกปะ <laughs> มันเป็นหน้าผาที่โดนกัดเซาะมาล้านปี เป็นหินที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ มาดูความสวยงามของหน้าผานี้กัน ปะ หน้าหินจากธรรมชาติที่โดนกัดเซาะนะคะเนี่ย มันก็จะเป็นลวดลายอย่างเงี้ยข้างๆ สวยงาม ก็ทำสะพานความญี่ปุ่นน่ะเนาะ เออ ไป นี่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดไฮไลท์ของทางโรงแรมเราเลย ที่เราย้ายมาวันนี้ก็คือตรงนี้จ้า จริงๆเนี่ยตอนประมาณ เขาบอกว่าสี่โมงเนี่ยจะมีคนมาเล่น เอ่อ เครื่องดนตรีของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่แบบคล้ายๆพิณอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็น เป็นเครื่องดนตรีของประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่เขาจะมาเล่น เล่นเพลงให้เราฟังตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนหนึ่งทุ่มเนี่ย แล้วก็มีดินเนอร์นะคะ ซึ่งดินเนอร์ก็เป็นห้องแบบ private เป็นห้องห้องโซนๆ เราจะไม่ไปแบบว่าไปรวมกับใครนะคะ คือโรงแรมโรงแรมที่บุเลิศมาก แล้วก็ เดี๋ยวจะพามาดู วิว คือดีใจมาก คิดว่าฉันจะไม่ได้เห็นต้นไม้สีแดงหรือสีเหลืองเลยใช่ไหม แบบที่มันเป็นแบบว่า เยอะเยอะอลังอลัง แต่ว่าที่นี่ยังมีอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวพามาดูค่ะ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ โอเค นี่คือคนดูแลแล้ว <laughs> มุรตะซังค่ะโอเค
เราชื่อมุราตะซัง
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือที่พักของเราในวันนี้ค่ะ เชิญค่ะ วิวสวยมากเพื่อนๆ วิวสวยมากๆ อยากให้เพื่อนเห็นวิวเข้า มาดูวิวก่อนนะคะ นี่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้จากเนี้ยเห็นวิวสวยมาก อันนี้นั่ง สวยใช่ไหม นี่แล้วก็นั่งตรงนี้ เอาขาเข้าไปตรงนี้แล้วก็มองวิว คือเลิศมาก ชอบมากๆ นี่ อ่ะ ต่อ รีวิวต่อค่ะ ก็ตรงนี้ก็มานั่งได้นะ จริงๆก็เปิด เปิดได้นะ นี่ เปิดได้ อย่างนี้ เปิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ เปิดฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนู้นก็ได้ ได้หมดนะคะ มา ก็เวลาเรานอนน่ะ เราก็ เขาน่าจะเก็บ เดี๋ยวเขาถึงเวลานอนน่ะ เดี๋ยวเขาจะมาเก็บ แล้วเขาจะมาเก็บโต๊ะดินเนอร์ของเราให้ แล้วก็จะเอาผ้าพวกเนี้ยมาปูตรงนี้เป็นที่นอนนะคะ ก็ เนี่ย เนี่ยก็คือห้องนอนของเรา อ่ะ นี่มาดู walk in closet ใช้คำนี้ได้อะ ใช้คำว่า walk in closet ได้แบบ mini walk in closet มาดูค่ะ มาดูเลยค่ะ อ่า นี่มัน connect กับประตูทางเข้ามาไหม เข้ามาถึงมันก็จะเป็นห้องน้ำ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน นี่ นี่ก็เป็นอ่างล้างมือนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันแต่งนงแต่งหน้าอะไรเอ่ยตรงนี้ไปเลยนะคะ เรือที่กว้างขวางใหญ่โต อ่ะ ห้อง อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำนะคะ อ่าง แช่ตัวก็ ขนาดก็กำลังดี แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เล็ก เท่ากับโรงแรมที่แบบว่าผ่านๆมา อันนี้ก็คือ ความ ความยาว ความกว้างมันก็ มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย อ่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก็มาไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็ โอเค นี่มีตู้เย็นตรงนี้ด้วย ตู้เย็นเนี่ยใส่ได้หลายสิ่งหลายอย่าง ห้องนงห้องน้ำ ความญี่ปุ่นน่ะเนาะเพื่อน เฮ้ยมีอ่างล้างมือเล็กๆน่ารักตรงนี้ด้วย ก็เป็นเวลาพักผ่อนของเรานะคะ ตอนนี้ซึ่งประมาณเอ่อทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเขาจะมาจัดสำรับดินเนอร์ให้เรานะคะ น่าจะมาจัดที่ห้อง อ๋อข้างล่างไปลงข้างล่างเขาถามเราแล้วว่าอยากจะกินห้องซ้ายหรือห้องขวาข้างล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวประมาณสี่โมงอ่ะจะออกไปฟังเพลง ก็ตอนนี้เป็นเวลา free time ของเรา ซึ่งเราก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ อยู่นั่งดูวิวถ่ายรูปนี่แหละค่ะเพื่อน ถ่ายรูปอยู่ในห้องนี่แหละค่ะ ห้องมันเลิศมาก ชอบมาก feel ดี feel ดีเวอร์ <laughs> โอเค ไป ตอนนี้นะคะก็คือ ที่หยกบอกไปว่า เขาจะมีนักดนตรีมาเล่นดนตรี สวยมากทุกคนแล้วก็เขาก็จะมาดูกันนะคะเนี่ยเขาก็จะมาดู คนก็คือมุงดูใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะที่หยกตอนเช็คอินน่ะหยกบอกกับเพื่อนๆไว้ว่าทางโรงแรมอ่ะจะมีเอ่อการแสดงดนตรีพื้นบ้านของประเทศญี่ปุ่นให้ดูนะคะเขาเรียกว่าเครื่องชามิเซนนะคะที่แบบดีดดีดอยู่นี่ตรงนี้ เขาเล่นได้นิ่งมากอ่ะ นี่นั่งได้ยืนดูมาสักพักแล้วนะ สั่ง ไอติมไปค่ะ วานิลากับช็อกโกแลต Thank you นี่คืออาหารของเรานะคะ เป็นเซตดินเนอร์ที่แบบว่าเอ่อทางโรงแรมเตรียมไว้ให้นะคะ น่ารักมากๆ จริงๆอ่ะห้องก็จะแบบว่าเป็น private เนี่ยก็จะมีแค่กลุ่มเรานะคะ นี่ อันเนี้ยคือ เนื้อวัวอย่างดี เอ ห้า นี่แต่ แต่เราไม่ทานเนื้อค่ะ ก็ให้เขาเปลี่ยนเป็นเอ่อเป็นหมูมาให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเขาก็จะไปเปลี่ยนให้เรา เราก็ขอโทษขอโพยไปแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้บอกเขาว่าเราไม่ทานเนื้อ เราก็ไม่รู้เนาะว่าในเซ็ตที่เขาเตรียมให้เราอ่ะจะมีแบบนี้ อ่ะ นั่งก่อนนะคะ แต่อ่า แป้งดี ตั้งแต่เช้าเพิ่งได้ตบเนี่ย อยู่นานอยู่ทนมากนะคะ ขอเข้าช่วงขายของหน่อยละกันนะคะ เรามาถึงจุดนี้กันแล้ว ก็ตอนนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ย อาจจะยังไม่รู้แหละจะรู้แล้วนะคะ ตอนนี้หยกทำผลิตภัณฑ์ เอ่อ เครื่องสำอางนะคะ ชื่อว่าแบรนด์เซรีนนะคะ เป็นแบรนด์ของหยกเอง หยกตั้งใจทำเอง คิดค้นสูตร แล้วก็พัฒนาสูตรจนได้สูตรที่หยกพึงพอใจ ใช้จริงทดลองจริงก่อนที่จะนำมาให้เพื่อนๆได้ลองกันก่อนที่จะนำมาวางขายนะคะ ตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของหยกก็มีด้วยกันถึงสองอย่าง ก็คือรองพื้นกับแป้งนะคะ ซึ่ง หยกอะไปเที่ยวไปที่ไหนทุกที่หยกใช้แต่เซรีนจริงๆ แม้กระทั่งแบบตอนแต่งหน้ามาที่ญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหรือแป้งหยกก็ใช้ของเซรีนนะคะ นี่เลย คุณสมบัติของเซรีนคือ หนึ่ง คุมมัน สอง ยิ่งโดนน้ำหน้ายิ่งผ่อง สาม เรื่องสิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้แล้วมั่นใจ เพราะว่าเรามีสารสกัดจาก ซี บี ดี นะคะ ที่สกัดมาจากดอกของกัญชา เป็นสารสกัดนำเข้าตัวใหม่ เอ่อ ล่าสุดล่าสุดของล่าสุดเลยที่ไม่มีอะไรที่ล่าสุดไปกว่านี้แล้วก็คิดไปกว่านี้แล้วค่ะ ตอนนี้สารสกัด ซี บี ดี จากกัญชงนะคะ แล้วก็เราใส่ในปริมาณที่ถูกต้องตามกฎหมาย อย.ทุกประการเป๊ะ เรามีเลข อย.เลขจดแจ้งทุกอย่างที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างที่ควรที่จะเป็นไปและใช้ไม่แพ้ คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ คุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้นะคะ เพราะว่า เราแบบว่าใส่ใจเรื่องนี้มากนะคะ อย.ให้เราผ่านแล้วเรามีเลขจด อย.สามารถเช็คได้นะคะ ซึ่งหยกใช้เองทุกวันแล้วก็ คือหยกบอกเลยนะว่าแป้งตัวเนี้ยทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาของหยกคือหยกอ่ะเป็นคนที่ แต่งหน้าเนี่ยต้องใช้ได้อยู่นานทั้งวัน เพราะว่าในแต่ละวันของหยกเนี่ยคือแบบกิจกรรมหยกจะเยอะ และบางวันก็คือนอนมั่งไม่นอนมั่งนะคะ ถ้าไปปาร์ตี้นะคะ เซรีนบอกเลยเอาอยู่หมัด เพื่อนหยกทุกคนในแก๊งใช้หมด แล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันดีจริง เพราะมันอยู่ยันเช้าแล้วสิวมันไม่ขึ้น มันจะไม่ดีได้ยังไง ก็บอกแล้วเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายเป็นสิว ชอบปาร์ตี้นอนดึกต้องใช้ค่ะ มันดีอย่างเงี้ยแหละค่ะ ยิ่งโดนน้ำยิ่งหน้าเหงื่อออกยิ่งอะไรออกหน้ายิ่งเงายิ่งสวยตบน้อยไม่ต้องตบเยอะ ระหว่างวันทั้งวันตั้งแต่เช้ายันมืดเนี่ยเพิ่งตบไปแค่ครั้งเดียวเองอะเธอไม่ดีได้ยังไงคะตอนนี้มีโปรโมชั่นเปิดตัวนะคะ จากเดี๋ยวนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ นี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูตรงนี้เลยนะคะ คือตอนนี้คุ้มมากเราส่งฟรีให้ด้วยอีกไม่นานนะ อีกไม่นานจะเปลี่ยนจะปรับราคาขึ้นมาเป็นราคาจริงแล้วนะคะ เพื่อนๆตอนนี้นะ ใครสนใจเนี่ยรีบเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ ใน ไลน์ แอดที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ เรามีช่องทางการขายที่ Shopee และกับ Lazada ด้วยนะคะ ใครสะดวกทางช่องทางไหนนะคะ ไปซื้อกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ของพร้อมส่งนะคะ ก็ฝากเซรีนไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ หยกตั้งใจทำจริงๆ ตั้งใจทำมากๆ ถ้าคนรอบตัวหยกจะรู้ดีเลยว่าหยกพัฒนาสูตรมาหลายรอบมากเป็นปีนะคะ กว่าสูตรจะคงที่กว่าคงตัวกว่าที่หยกจะ กว่าที่หยกจะชอบนะคะ ทุกคนรู้ดีแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆ ทุกคนที่ยังไม่เคยได้รับรู้นะคะ มารู้กันตรงนี้ให้ทั่วถึงด้วยแล้วนำไปลองใช้ดูนะคะ แล้วคุณจะติดใจเซรีนเหมือนที่หยกใช้ค่ะ อ่ะ พอแล้วค่ะ ขายของเยอะ เดี๋ยวเพื่อนๆ จะเบื่อ เอาของดีก็ต้องขายสักหน่อยใช่ไหมอ่ะ มารีวิวอาหารกันดีกว่า นี่คืออาหารที่ทางโรงแรมอ่ะเตรียมไว้ให้เรา คือจะบอกว่า ค่า ค่าที่พักหมื่นกว่า เขามีเซตอาหารเนี้ยให้เราด้วยนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน คุ้มมากเพื่อนๆดูสิ เซตอาหารน่ารัก แล้วห้องเป็นแบบ private คือแบบ ถ้ามากันสองคนก็มีแค่สองคน ถ้ามาเป็นกลุ่มก็สามารถบอกให้เขาว่าเปิดประตู connect อย่างเงี้ยก็ได้นะคะอ่ะเรามากินกันกว่าแต่ก่อนกิน ถ่ายรูปให้ก่อนอาหารมันยัง เราต้องรอหมูก่อนปะใช่ปะเดี๋ยวรออ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะจ๊ะ ถ่ายรูปก่อน Thank you, so cute. เข้ามาในห้องนะคะ ก็เจอประตูที่ปิดคิดว่าเขาน่าจะปูที่นอนให้แล้วไปค่ะเขาปูที่นอนให้เราแล้วจริงๆ <laughs> นี่เราก็จะนอนกันตรงนี้นี่แหละ ตอนนั้นที่เคยนอนแบบเนี้ยแบบเป็นเรียวกังแบบเนี้ยที่ทาราคาวะเออ คิดว่ามันจะแบบว่า คิดว่ามันจะเฮ้ยมันจะกันหนาวได้เหรอ ปรากฏว่ามันอุ่นมาก ไอ้ผ้าแบบนี้อยากซื้อไปนอนคุกที่ไทยเหมือนกันเวลาหนาวๆเดี๋ยวไปแช่ออนเซ็นกันดีกว่าสักสี่ห้าทุ่มเนาะคุณไปดูรูปใน story ฉันหรือยัง ไปดูได้ใน Japan สองพันยี่สิบสอง ไฮไลท์ฉันไว้ตรงนั้นนะคะ ก็ไปดูย้อนหลังกันได้มาตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วเราก็ถึงเวลาที่จะมาออนเซ็นแล้วนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าออนเซ็นรวมเขาห้ามใช้โทรศัพท์มือถือนะ ก็จะถ่ายได้แค่ข้างนอกนี่ตรงนี้ทางเข้าของผู้หญิงผู้ชายเขาจะแยกบอกกันนะคะอันนี้คือไปทางนี้ แล้วก็เข้าไปข้างในก็คือห้ามถ่ายแล้วนะจ๊ะโอเคไปค่ะเสร็จแล้วค่ะ ก็คือตอนแรกกะว่าเออจะสระผมเองใช่ปะคือจะสระผมในห้องใช่ปะแล้วทีเนี้ยแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วก็คืออาบน้ำสระผมไปเลยแล้วกันนี่แล้วกันอืมเหมือนนมโรงเรียนเลยอ่ะ อร่อย